โอเคครับผมวันนี้เราก็ เราจะมาบอกว่าเออไลฟ์เราจะไปไลฟ์พรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวจะได้ มีแบบทรัพยากรเพิ่มนะครับ แล้ว งั้นวันนี้เราจะมานี่โปรโมท TikTok นะครับผมผม มี TikTok แล้วนะครับผม ก็สามารถมาติดตามได้นะครับผม อาจจะไม่ได้ลงบ่อยหรอก เพราะมันนี่ จะลงแบบเรื่อยเปื่อยเหมือนกัน จะเรื่อยเปื่อยกว่า YouTube อีก นะครับผม ก็ชื่อตามนี้เลยนะครับผม ทา ก็คือเอาตัวย่อเป็นชื่อตัวย่อ ทาโทสึ ทาโทสึนะครับผม ก็ แต่นี่เป็นตัวเลขศูนย์นะครับผม ก็ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยนะ ฮะ ก็เนี่ยมีคลิปแรกแล้วเนี่ย TikTok เนี่ย ก็เลยก็ มาโปรโมทได้ ก็เลยสามารถโปรโมทได้ ก็มีคลิปแรกแล้วนะครับผมเป็น นั่นคลิป คีย์ ดูไอ้ตัวผีดอกไม้อะ แต่ว่า TikTok มันจะสามารถใส่เพลงได้นะมันก็เลยจะแบบ เหมาะกับการแบบลงคลิปสั้นนะครับผม อาจจะลงคลิป แบบสั้นหรือแบบเจออะไรเพี้ยนๆอะไรก็อาจจะเอามาลง TikTok นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผม เดี๋ยว ก็ไลฟ์ก็ไปไว้ไว้พรุ่งนี้นะ ฮะ ก็เดี๋ยวจะไป ฟาร์มอีเวนต์แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจกสิบตั๋วนะ เราก็จะได้กดแบบเต็มที่เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอ ไปก่อนนะครับผม ก็ฝาก TikTok แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ผมถ้าชอบก็อย่าลืม อันนี้พูดพูดแบบปกติแล้วก็ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ครับผม แล้วก็กดซับด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ